สวัสดีครับ เพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราเข้ามาสวนยางพาราแล้วครับ วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ครับ ฝนตกมาหลายห่าแล้วครับคุณผู้ชมน่าจะตกเมื่อวานเนี่ยดูน้ำเปียกแล้วครับ นี่ยางของเราที่กรีด เรากรีดยางเราไม่หยุดนะครับ ถ้าเราไม่หยุดมันก็ดีอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ครับ ให้เด็กเขากรีดตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะไปขายแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ได้2ถ้วยนะคุณผู้ชมดูครับ ตัวนี้นะพรุ่งนี้จะไปขายแล้วครับ พรุ่งนี้ <coughs> ทีมงานบอกว่าได้28 บาทครับ ที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองนะครับคุณผู้ชม นี่ผมก็เอาน้ำมาแล้วครับ ฝนตกแต่น้ำห้วยก็ไม่ไหลหรอกครับคุณผู้ชม เพราะว่า มันตกไม่ฉ่ำเท่าไหร่ครับ ตกให้พอว่าให้ ต้นไม้ชื่นใจนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็จะ มาขนน้ำเอาครับ มาใส่ในห้องน้ำไว้ ไหนๆเราก็มาแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาเอาใบตองด้วยคุณผู้ชม เอาใบตองเพื่อเอาไปทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆครับคุณผู้ชม <laughs> นี่คุณผู้ชม ถ้าฝนตกมันข้อไม่ดีก็คือ ยุงมันเยอะนะครับ นี่เราได้ยางมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนๆ นี่ยางในก็ยางนอก เพื่อว่าจะมา เอามาปราบต้นไผ่ป่านะครับ เนี่ยต้องมาปราบ เอาไปเผานะครับ เผาต้นไผ่ป่า ถ้าเราไปตัดไม่ไหวครับคุณผู้ชมปะโถเอาเรื่องเอาราวนะกอใหญ่เบ้อเร่อครับ ต้องใช้ไฟเผาอย่างเดียวครับ ให้เขาเฉาแบบ ให้เขาเผาแบบ สัก 80%เนี่ยเราก็จะเบาแรงหน่อยครับ เนี่ยไปดูกระท่อมผมนะคุณผู้ชมเนี่ยกระท่อมผม เนี่ยกระต๊อบของผมครับเนี่ยครับ ผมก็ไปเก็บ พวก ตอนนี้ก็ยัง เผาไม่ได้ เพราะว่ากำลังติดต่อประสานงานทางชุมชนอยู่ว่าจะให้ จุดไฟเมื่อไหร่นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมือง ตำบลเลืองจังหวัดน่านนะครับ ก็ยัง ต้องถามไทยว่าจะให้ผม สุมไฟ เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ละชุมชนก็ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ผมได้มาก็ไปขอเพื่อนๆมาเพื่อนๆที่ซ่อมรถนะคุณผู้ชม สะสมมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับได้เยอะอยู่ สะสมไม่เป็นปีแล้วครับ เพราะมันได้มาเยอะส่วนใหญ่ก็ได้มาทีละสองวงสองวงประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมก็คงจะเอา น้ำไปไว้ก่อนนะครับ นี่ผมจะเก็บไว้ห้องนะครับทำพอดีห้องทำห้องน้ำไปสองห้องไว้ สมมติก็จะใช้ห้องนี้นะครับ อันนี้ก็จะซ่อมเตาห้องชักโครกมันต่ำไปนะผมถมขึ้นมามันก็นั่งไม่ได้นะคุณผู้ชมก็เลยเอาไปเก็บของอีกห้องนึง ส่วนมากก็ เก็บน้ำไว้ใช้ในห้องน้ำเนี่ยนะคุณผู้ชมเพราะว่า น้ำฝนมันก็อย่างว่านะครับ ตกบ้างไม่ตกบ้างตกก็ เอาแค่แผ่นดินชื่นชุ่มเท่านั้นแต่จะหวังเอาน้ำเป็นเรื่องเป็นราวก็ไม่ได้นะเพื่อนๆต้องขนน้ำมาประปามาจากในเมืองนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะขับรถไปตรงนู้น แล้วก็ไปทำความสะอาดอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ เอ้า ผมเจ้าตูบมันไปมาหาพ่อ มา มา มาเร็ว มา มาเร็ว เร็ว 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 พ่อมาเร็ว มาเร็ว ไป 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 ปล่อยเจ้าตูบไปขี้ไปเยี่ยวเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปล้างเท้ามันก่อนครับ มันไปโดนนี่นะ ล้างเท้ามันไปเหยียบย่ำมันขี้โคลนมานะครับ เริ่มฉลาดแล้วครับ คุณผู้ชม มันไปมาแล้ว มันมาเอาเท้ามากระแทกน่องผมอะ มันอยากขึ้นรถแล้ว แม่ ถ้าเราเลี้ยงเขานะครับ ดูมันฉลาดขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมคงจะปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆ ดูอะไรบางอย่าง ยังไม่ปิดคลิป เพื่อนๆ เคยเห็นต้นข่าป่าไหมครับ เนี่ย ต้นข่าป่าแบบนี้มันจะออกดอกแบบนี้นะคุณผู้ชม อันนี้มันกินได้นะ เดี๋ยวผมก็คงจะเด็ดเอาไปกับแกล้มอะไรบางอย่างนะ แต่ถ้าไม่เด็ดนะ ถ้าไม่เด็ดเอาไปกินนะ มันมีลูกนะ เขาก็จะออกลูกนะเพื่อนๆ นี่มันจะมีออกลูก น่าจะเป็นต้นนี้ออกนะครับ ต้นอื่นยังไม่ออกนะ เดี๋ยวเก็บเม็ดไว้ก็ได้ ไม่เด็ดมันนะ มันจะออกดอก มันจะเป็นเม็ด มันจะหล่นๆ เสร็จแล้วมันก็จะแพร่กระจาย วันนั้นผมนับอยู่ประมาณเกือบ ผมมากกว่า10กอได้ให้มันออกเยอะๆนะคุณผู้ชมออกตามสวนให้มันเยอะๆนะเผลอๆเราขุดขายได้นะ คุณผู้ชมนี่เป็นเงินเป็นทองนะครับ แล้วก็เก็บไว้เวลาเราตัดหญ้าไปเห็นเข้าแล้วก็เก็บไว้นะอนุรักษ์ไว้นะครับ มันเป็น ข่าป่านะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยใส่มันดีๆนะ ผมว่า หัวมันจะใหญ่นะ คลิปนี้จะปิดแล้วครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ ยุง